พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอังคารสัปดาห์ที่ 5 มหาพรต ชาวเราก็เดินเข้าสู่ ปัสกา ยิ่งวันยิ่งมากขึ้นนะครับ บทอ่านที่หนึ่งนั้นชาวยิวดำรงชีวิตอยู่ในทะเลทราย นานหลายปีก็หมดความอดทน เขาจึงโทษพระเจ้าและโมเสสว่า พาเขาไปตายในทะเลทรายที่ขาดทั้งน้ำและอาหาร ดังนั้น เพื่อดัดสันดานของเขาพระเจ้าให้มีงูพิษมากัด จนหลายคนตาย เขาจึงขอร้องพระเจ้า ให้อภัยการบ่นว่าของเขา พระองค์จึงให้โมเสสทำโลหะติดไว้บนเสา ผู้ที่ถูกงูกัดและมองดูโลหะนั้นก็จะรอด เหมือนโมเสสยกงูขึ้นที่ทะเลทราย พระเยซูเจ้าทรงรับการยกขึ้น เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อในพระองค์ ก็จะได้รับชีวิตนิรันดร พระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าตรัสว่า เมื่อใดที่คนยกบุตรแห่งมนุษย์ขึ้นบนกางเขน เมื่อนั้นเขาจะรู้ว่า พระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาเจ้าเสมอ พระบิดาทรงส่งพระองค์มาเพื่อสอนเรามนุษย์ ให้รู้จักและทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ และเพื่อพ้นความตายนิรันดร ซึ่งเป็นผลของบาปนั้น เราต้องเชื่อว่า พระเยซูเจ้าเป็นพระเจ้า และเป็นพระองค์เองที่ช่วยให้เราได้คืนดีกับพระบิดา ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์